บรรยากาศจะเหมือน ก่อนโควิดละ คือ ไทยมุง ไม่หวั่นหรอกว่าจะติดโควิดหรือไม่ ถ้าคนขายใหม่ๆมาก็จะมีการมุงกันอย่างนี้ อันนี้หมวยยืนทางนู้นไทยมุง อันนี้จีนจีนยืน <laughs> สาวน้อยร้อยล้าน แล้วก็มีเสมอเสมอเวลาเกิดการมุงทีไร เจ้าของร้านกว่าจะรู้ตัวว่ามีของหาย มันก็สายเสียแล้วก็แปลว่ากลับไปบ้านอย่างเนี้ยอย่างนี้จะรู้ยากว่าหาย แต่บางทีโต๊ะเดียวก็มามุงกัน แล้วก็มีการหายกันเป็นประจำอันนี้จางๆแหละ ถ้ามากๆเขาเรียก ไทยมุง